สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องความสัมพันธ์ที่ทั้งใกล้ชิด แล้วก็ซับซ้อนมากๆ ระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะครับ ทั้งบทความวิชาการความเห็นจากเว็บบอร์ดต่างๆ แล้วก็มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ด้วย
ค่ะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสองประเทศเราเป็นเพื่อนบ้านกัน มีรากฐานหลายอย่างร่วมกันมานานมาก ทั้งวัฒนธรรม ศาสนา ประวัติศาสตร์ แต่ก็นั่นแหละค่ะ กลับมีประเด็นที่มันอ่อนไหว มีความตึงเครียดเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ
นั่นสิครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ ทั้งที่จริงๆ น่าจะใกล้กันมากๆ อะไรคือปมลึกๆที่ซ่อนอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาลองหาคำตอบกันนะครับ เริ่มจากรากฐานทางประวัติศาสตร์ก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าเราย้อนไปไกลๆเลยสมัยศตวรรษที่ 11 ที่ 12 ตอนนั้นอาณาจักรของโบราณนี่คือยิ่งใหญ่มากนะคะ มีอิทธิพลกว้างขวางครอบคลุมมาถึงดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันด้วย สถาปัตยกรรมอย่างนครวัด นครธม หรือปราสาทพระวิหารก็คือมรดกจากยุคนั้นเลยค่ะ
ครับ แสดงถึงความรุ่งเรืองในอดีตมากๆ แล้วจุดเปลี่ยนมันเริ่มเกิดขึ้นตอนไหนครับ ที่ความสัมพันธ์เริ่มเปลี่ยนไป
ก็พออาณาจักรขอมเริ่มเสื่อมอำนาจลง ทางฝั่งสยามหรืออยุธยา ก็เริ่มขยายอิทธิพลเข้ามามากขึ้น มันก็มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่กระทบความรู้สึกของทางฝั่งกัมพูชานะคะ อย่างเช่นตอนที่อยุธยาไปตีเมืองพระนคร ประมาณปี 1974 หรือว่าตีเมืองละวากปี 2136 มีข้อมูลบางแหล่งนะคะ เขาชี้ว่าชื่อเมืองเสียมเรียบที่แปลว่าสยามแพ้เนี่ย ก็อาจจะสะท้อนถึงความขัดแย้งในอดีตช่วงนั้นเหมือนกันค่ะ
อืมพอมาถึงยุคอาณานิคมสถานการณ์มันก็ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ จากข้อมูลที่ได้ดูมาการเข้ามาของฝรั่งเศสนี่มีผลเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีผลมาก ๆ เลยฝรั่งเศสเข้ามาปกครองกัมพูชาประมาณปี 2406 ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็มีการทำสนธิสัญญากับสยามปี 2447 หลัก ๆ ก็เพื่อปักปันเขตแดนโดยใช้แนวสันปันน้ำเป็นเกณฑ์ แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงแผนที่ภาคผนวกที่ฝรั่งเศสทำขึ้นทีหลังในปี 2450 นะคะ คือเส้นในแผนที่นั้นนะมันลากต่างออกไปนิดหน่อยทำให้ตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยดันไปอยู่ในเขตของกัมพูชา อันเนี้ยแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นหรือชนวนสำคัญเลยของข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารที่มันยืดเยื้อมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อครับเข้าใจแล้วก็คือเรื่องเขตแดนจากยุคอาณานิคมนี่เองที่มันส่งผลต่อเนื่องมาโดยเฉพาะประเด็นปราสาทพระวิหารนี่คือยังเป็นเรื่องใหญ่มาก
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วพอปี 2505 ศาลโลกก็ตัดสินให้ตัวปราสาทนะคะเป็นของกัมพูชา โดยหลักๆ ก็อิงตามแผนที่ปี 2450 นั่นแหละค่ะ แต่ว่าปัญหามันคือพื้นที่ทับซ้อนรอบๆ ตัวปราสาทมันยังตกลงกันไม่ได้ ยังเป็นข้อพิพาทอยู่ ซึ่งก็นำไปสู่การปะทะกันด้วยกำลังทหารหลายครั้งเลยนะคะ ทั้งปี 2551 2554 แล้วก็ล่าสุดก็เหมือนจะมีความตึงเครียดอีกรอบตอนปี 2568
แล้วการที่กัมพูชาเขาผลักดันให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก อันนี้ก็ยิ่งเพิ่มความอ่อนไหวเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ ตอนปี 2551 พอกัมพูชาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกฝ่ายเดียว มันก็ยิ่งเพิ่มความเปราะบาง แล้วประเด็นนี้ก็มักจะถูกหยิบยกมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองของทั้งสองฝั่งอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะ
นอกจากเรื่องปราสาทพระวิหารแล้ว อีกช่วงที่น่าจะกระทบความสัมพันธ์มาก ๆ ก็คือยุคเขมรแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นเป็นโศกนาฏกรรมจริง ๆ ค่ะ พศ 2518 ถึง 2522 กัมพูชาเสียหายหนักมากจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ส่วนไทยเองก็ได้รับผลกระทบเยอะต้องรับผู้ลี้ภัยจำนวนมหาศาลเลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความซับซ้อนในบริบทของสงครามเย็นนะคะ ก็มีข้อกล่าวหาเรื่องการสนับสนุนฝ่ายต่างๆ ในความขัดแย้งภายในกัมพูชา แล้วก็มีเหตุการณ์ผลักดันผู้ลี้ภัยกลับไปที่น่าสลดใจแถวๆชายแดนด้วย
การเข้ามาของเวียดนามตอนนั้น แม้จะช่วยโค่นเขมรแดง แต่ก็สร้างความกังวลในภูมิภาคเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ก็สร้างความหวาดระแวงในกลุ่มประเทศอาเซียนช่วงนั้นพอสมควรเลยค่ะ
คุยกันเรื่องเขตแดน เรื่องการเมืองในอดีตไปแล้ว แต่เหมือนว่าเรื่องวัฒนธรรมเองก็เป็นประเด็นร้อนได้ง่ายเหมือนกันนะครับเท่าที่เห็นตามคอมเมนต์ต่างๆ ในโลกออนไลน์
อ๋อ ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอยู่บ่อยๆ มีการถกเถียงกันอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในวัฒนธรรมที่มีรากร่วมกัน อย่างโขน มวยไทย หรือแม้แต่เรื่องตัวอักษร กลายเป็นวาทกรรมในโลกออนไลน์ไปเลย บางครั้งก็มีคำเรียกในเชิงลบอย่างเคลมโบเดียอะไรแบบนั้นด้วยค่ะ
รุนแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วเหตุการณ์เผาสถานทูตไทยที่พนมเปญเมื่อปี 2546 จุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็มาจากข่าวลือเรื่องวัฒนธรรมนี้แหละค่ะ นอกจากนี้ถ้าไปดูในแบบเรียนประวัติศาสตร์ของทั้งสองประเทศ ก็อาจจะสะท้อนมุมมองชาตินิยมที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างทำให้คนรุ่นหลังๆ อาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันได้ค่ะ
ซึ่งดูเหมือนว่าการเมืองภายในของแต่ละประเทศเองก็มีส่วนในการโหมกระพือความขัดแย้งพวกนี้ด้วยนะครับ
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะในฝั่งไทยเอง ประเด็นชายแดน โดยเฉพาะเรื่องพระวิหาร ก็เคยถูกกลุ่มการเมืองบางกลุ่มนำไปใช้โจมตีฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง อย่างเช่นตอนสมัยรัฐบาลคุณทักษิณหรือคุณสมัคร ความขัดแย้งระลอกล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ ก็มีประเด็นการเมืองภายในเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ส่วนทางกัมพูชาล่ะครับ
ส่วนในกัมพูชาการเมืองในลักษณะของการสืบทอดอำนาจในตระกูลฮุนเซน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ก็น่าจับตามองค่ะว่าจะส่งผลต่อนโยบายต่างประเทศ โดยเฉพาะกับไทยยังไงต่อไป
ฟังดูมีแต่เรื่องความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันในหลาย ๆ มิติเลย แล้วในปัจจุบันมันพอจะมีด้านดีๆ หรือความร่วมมืออะไรกันบ้างไหมครับ
อ๋อ มีค่ะ แม้จะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆ แต่ความร่วมมือก็มีนะคะ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ การค้าชายแดนนี่มูลค่าสูงมาก แรงงานข้ามชาติชาวกัมพูชาก็เป็นส่วนสำคัญมากๆ ในเศรษฐกิจไทย แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจ คือเรื่องพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท ซึ่งเป็นเหมือนสายใยทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆ เลยค่ะ มีพระสงฆ์จากกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่เดินทางมาศึกษาพระธรรมวินัยในประเทศไทย
ครับ ก็นับว่าเป็นจุดเชื่อมที่ดี แล้วคนรุ่นใหม่ๆ เขามองเรื่องความสัมพันธ์นี้ต่างไปจากคนรุ่นก่อนๆไหมครับ
ก็คิดว่ามีหลากหลายนะคะ มีทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้ยึดติดกับอดีตมากนัก อยากจะมองไปข้างหน้า สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีอีกกลุ่มที่ยังคงมีความรู้สึกชาตินิยมอยู่ หรือมีมุมมองในเชิงลบต่ออีกฝ่าย ซึ่งเราก็จะเห็นได้บ่อยๆ จากความคิดเห็นในโลกออนไลน์ค่ะ
ครับ สรุปแล้วความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานี่มันซับซ้อนจริงๆนะครับ มีทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนานร่วมกัน การเมืองผลประโยชน์ต่างๆ อิทธิพลจากภายนอก แล้วก็เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกชาตินิยมที่มันละเอียดอ่อนมากๆเลย
ใช่เลยค่ะ คือถึงแม้จะมีบาดแผล มีความไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง แต่สายใยทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะศาสนาพุทธ ก็ยังเชื่อมโยงผู้คนทั้งสองฝั่งไว้อย่างเหนียวแน่น คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องช่วยกันขบคิดต่อนะคะ ก็คือว่าท่ามกลางปัจจัยที่มันซับซ้อนมากๆเหล่านี้ อะไรจะเป็นตัวกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ของสองประเทศเพื่อนบ้านนี้ในอนาคต แล้วเราจะเรียนรู้จากอดีตเพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ของถอดรหัสสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ